ตัวอะไรอะเหมือนผีเลยอะน่าเกลียดอะไอ้เหี้ยตัวอะไรอะ สกปรกอะไอ้เหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันตายหรือยังอะไอ้เหี้ยเนี่ยมันบินหากู เออปล่อยกูไป ปล่อยกูไป ปล่อยกูไปมาแล้วเฮ้ยมันออกยังไงมันออกยังไงมันออกยังไงเอ้ามันมันออกยังไงกูไปเร็วไอ้เหี้ยไอ้โง่เฮ้ยช่วยกูด้วย
โอ้ยกูตุก
ตัวเหี้ยเลยเนี่ย เหมียว
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ร้อยเก้าเก้า
เหมียว
ยืย
เหมียว
เป็นที่อะไร
เหมียว
ไอ้ยกูชอบมึงว่ะเอาขอถามหน่อย
เราเป็นพริกเผ็ด
แซ่บด้วย
ฮะ
ใช่เราแซ่บด้วย อยากลองชิมไหมครับแมวเหมียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแซ่บมันแปลว่าอร่อยไม่ใช่เหรอ
เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ
แมวเหมียวอยากลองชิมไหมครับกล้วยกล้วยตรงเนี้ยครับด้านล่างเนี่ย
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่ไม่มันมันหวานหวานนะครับ มันหวานหวานนะครับมันหวานหวานนะครับ
ไอ้มึงไม่เลวไอ้เนี่ย
เนี่ยมัน มัน ไม่ไม่มัน
ไอ้เลว
มันมีไหมผมอยากให้ลองชิมอันนี้ผมอันนี้ไงผมผมทำ ผมดูแลผมทำความสะอาดมันนะเนี่ย เนี่ยดูดิพริกเนี่ยดูดิ
แหลมแหลมเชีย
แหลมแหลมเนี่ย
ไปทิ่มหน้าเจ็บอะ
โอ้ยเหี้ย
นะครับสนใจไหมครับเนี่ยอ่ะกินเลยเนี่ยลองลองเลียเลียชิมรสชาติดูก่อนก็ได้ครับ
ยอดตัวให้เขาหน่อยดิยอดตัวให้เขาหน่อย
เออ
ลองเลียชิมรสชาติดูก่อนก็ได้
เออมึงย่อตัวเหอะมึงสูงเกิน
ยอดตัวให้เขาหน่อยดิ
<laughs>
แต่งตัวอยู่ไอ้เหี้ยหมี
มันไปโดนคนอื่นแทนอ่ะ
หวานไหมครับหวานไหมครับ โอ้นี่ผมทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย sexual harassment ไอ้สัตว์
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำพริกให้กินเอาไหม
มึงมันไอ้พวก sexual harassment มึงแม่งแย่ว่ะ
โอ้ยดูดิเขาด่ากูเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำพริกให้กินเนี่ย ไอ้เจนี่ไปไหนครับเดี๋ยวผมเอาน้ำพริกให้กิน
น้ำพริกน้ำพริก
อร่อยน้ำพริกอร่อยน้ำพริกอร่อย
น้ำพริกอีก
<laughs> ผมมีน้ำพริกอยู่
ผิดชีวิตคน sexual harassment
ผมมีน้ำพริกอยู่ผมมีน้ำพริกอยู่อยู่ครับ กินไหมเนี่ยผมผมให้ฟรีเนี่ย ปกติมัน
เออมอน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 เดย์มอนเดย์เออสรุปชื่ออะไรเนี่ยมอนปะ
น้อยน้อยคนนะเนี่ย
มอนหรืออะไรชื่ออะไรสรุป
เนี่ยมอนกินกินน้ำพริกไหมกินน้ำพริก
อ่างั้นมอนแล้วกันอ่างั้นรับ add หน่อย
กินน้ำพริกไหม อะไรอะเขาจะหนีอย่างเดียวเลยอะ
เออตัวเทปโอ้โหเสีย
โอ้ย น้ำน้ำพริกน้ำพริกผมหวานนะกินหน่อยไหมอ่ะ
ฟันหมดแล้ว
อืม
ฮ่า
น้ำพริกสี
กูชักจะแบบเริ่มรำคาญนิดแล้วนะ
มันไม่ได้อัน
เออใครเปิดเพลงอะไรอ่ะ
ใครเขาเปิดเพลงวะ ลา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 
ใครพูดอะ
ไม่รู้
ผมเอง
เฮ้ยแมวเหมียวอยากกินน้ำพริกแล้วเหรอ ดูดูเขาทำเสียง
เดี๋ยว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 
ไม่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมพร้อมผมพร้อมให้น้ำพริกเนี่ย
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับอาล่าล่าวะไอ้เหี้ย
ผมพร้อมให้น้ำพริกเนี่ยเอาไหมอ่ะ โอ้โหเขาหนีผมไปอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวครับ
ก็ก็ดูพูดดิใครจะอยากคุยกับมึงวะ
โอ้โห
ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วย
เอาก็ผมแค่มาแจกน้ำพริกอะ
ไอ้เหี้ยมึงแม่งแย่ว่ะ
โอ้โหผมแค่มาแจกน้ำพริกอะ
น้ำพี่เหี้ยเลย มึงบอกตาไม่ได้มึงบอกตาไป
ก็
ยี่ห้ออะไรมึงบอกไปเลย
ก็ผมแค่มาแจกน้ำพริกอะ
ถ้ามึงไม่บอกมึงโดนส้นตีนกูแน่ไอ้เหี้ยเพราะกูก็อยากแดกน้ำพริกไงไม่รู้น้ำพริกอะไรแต่กูก็อยากแดกอะ
ผม อ่ะ อยากกินเหรอครับ
น้ำพริกอ่องวะน้ำพริกอ่องวะน้ำพริกอ่องนะอร่อย
ยืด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 ตัวลงยืดตัวขึ้นมาหน่อยเนี่ยเดี๋ยวมันจะถึงมึงจะถึงหัวเกสรแล้วครับ หัวเกสรจะถึงแล้ว โอ้
เยสอสุดๆพ่อมึงอะ
เออ
ว้าวว้าวเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยอยากแดกไอ้อ้วนเนี่ยอยากแดกเนี่ยไอ้อ้วนเออ
เนี่ย ไม่เอาครับผม
ไป
ผมผมเลือกคนขายครับผมเลือกคนผมเลือกลูกค้าครับไม่เอาครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวเขาอ้วนตายครับไม่เอา เฮ้ยอ้วนมึงไปไกลๆดี
เป็นหัวลูกค้าแล้วเนี่ย เออเป็นหัวลูกค้าวิสัยดีนะ
ไอ้ ไอ้อ้วนมึงไปออกกำลังกายมึงไป
ไม่ไม่
มึงไปออกกำลังกายบ้างไปอย่ามาอยู่ใกล้กู
เชี่ยเลย เฮ้ยอยากรู้อยากรู้อยากรู้อย่างหนึ่งอยากรู้อย่างหนึ่งนี่แถบปะ
อะไรนะ
ไม่ได้เปิดไมค์ในนี้เลย
ดาว มนุษย์ต่างดาว
เสียงพี่อะสะท้อน
เสียงมึงอะไรความ
ฮะ
ไม่เสียงพี่สะท้อนตัวพี่อะ
ว่าไง
ไม่มึงมึงอันนี้ได้ไหม
มีอะไรมนุษย์ต่างดาว กูเป็นกบแล้วนี่หว่า
มนุษย์ต่างดาวพ่อ เนี่ยเฮ้ยรูปอะไรอะเมื่อกี้เห็นรูปอีอีตัวอะไรอะเหมือนผีเลยอะน่าเกลียดอะอีตัวอะไรอะ สกปรกอะไอ้เหี้ยอะไรอะ
เด็กเอ๋อหัดแวน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันตายหรือยังอะไอ้เหี้ยเนี่ยเด็กแว้นเจอเด็กแว้น อี ดูดิดูดิไอ้สิ่งชั่วร้ายไอ้สิ่งชั่วร้ายเหี้ย สิ่งชั่วร้าย ไอ้ตุ๊กตาดูดิสิ่งชั่วร้ายดิน่าเกลียดอ่ะ ดูดิไม่เหมือนตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
ดูดิดูมันเดิน
อุ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเบนเทนเหรอ
ดูดิน่า
ไอ้เหี้ยเบนเทนคนน่ากลัว
แต่ไอ้เจ้านี่ลูกเป็นเทน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้นี่อะไรอ่ะใครเอาควายมาใครเอาควายมาไว้ในนี้อ่ะ ใครเอาควายมาไว้ในนี้อ่ะ เหี้ย ได้กลิ่นความโง่เลยอ่ะ เราได้กลิ่นความโง่มาจากนี้แหละ
อะไรอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ทุบด้วยโพเดียมเลย
เฮ้ยไอ้ที่ที่นี่มีมีเสียงด้วยที่นี่มีเสียงด้วย เอ้า ไอ้ลูตาลกูลอยมานอกอวกาศ
เอ้า
โหลดีครับ
แต่ผมออกจอยใหม่ก่อนนะเมาส์แม่งหายเหี้ย
สวัสดีครับลุง
ครับผมครับมีอะไร
เออเมื่อไหร่ลุงจะตายครับ
เนาะ ผมไม่ตาย
เออเออรีบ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 ตายได้แล้วนะครับ
มีปัญหา
คนทั้งประเทศรออยู่ครับ
ลุงลุงเปิดรูปนั้นหน่อยลุง
ลุงลุงเมื่อไหร่ลุงจะตายอ่ะอยากให้มีแต่คนเขาอยากให้ลุงตาย
อ่าได้เลย
อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะไอตัวนี้ก็น่าจะตายอีกตัวนะเนี่ย
เอาเหรอ
ดูดิตัวเฮียอะไรเนี่ยน่ากลัว
มี มีมีคนขอรูปนี้เลยจัด
เฮ้ย เฮ้ยน่าเกลียดอ่ะอย่าอย่าเอามาใกล้กูนะอย่ามาใกล้กูนะ ดูดูด้วย
เฮ้ย
ขอด้วย
ฮัลโหล
เฮ้ยเย็ด เฮ้ย เฮ้ยดูห่ำกอซิลล่าหน่อยขอดูห่ำกอซิลล่าหน่อย
มันมีมันมี หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อ้าวอ้าวกอซิลล่าอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เฮ้ยอดดูห่ำกอซิลล่าเลย
คุณหยินน่ะ
อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้พอดีพอดีฮัลโหล
ดูมันเต้นดิ
เออเราคือรุ่นพี่เห็นไหม
พี่ต้นน้ำดูมันเต้นดูมันเต้นดูมันเต้นดิ
รุ่นพี่เอ้ย
อี
นี่นี่นี่ต้องเออไม่ใช่ดิทะลุทะลุพอดีดูดิทะลุพอดีดูดิทะลุเลยด้วย
น่าเกลียดอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดูตัวเหี้ยเลยเนี่ย ดูดิ
มันตัวไอเอ๋อเล่นนี่ดู
รุ่นพี่เลยนะเว้ย
ฮัลโหลครับ เอ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ มันมีแต่ตัวเหี้ยอะไรอุ้ยอุ้ยขอดู
ใคร
ไม่ไม่เป็น
ขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อย
เฮ้ยพอดีดูดิเราคือ
ขอดูนมหน่อย ขอดูนมหน่อย
ตัวอะไรนะ เรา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 จำชื่อไม่ได้แล้วพอดี
โอ้โหโอ้ยขอดูนมหน่อย
ไม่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 นี่ตัวผม
ขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อย
ให้ในเกมตัวมันเล็กไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
ขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อย
ตัวมึงใหญ่ยังวะ
ขอดูนมหน่อยขอดูนมหน่อย
ตัวสูงกันจัง
อ่าไม่นี่อ่านฉุกเฉินสำหรับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ
โอ้ โห ชอบใจกูชอบใจ
เฮ้ยพอดีตัวสูงจังวะพอดี
ไอ้อะไร
พอดี
อีได้ได้กลิ่นอะไรอ่ะได้กลิ่นเหมือนกะปิเลยอ่ะกลิ่นอะไรอ่ะ
ตัวสูงจังวะ ตัวสูงจังไอ้ไททัน
เหี้ยไม่มีแต่ตัวเหี้ยเลยเอาเอากอซิลล่าเอาเอากูตก